จะพาไปลุยศึกโรมาเนียซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างโบโตซานี่เปิดบ้านเจอกับโอเตลุนการาติ คู่นี้จะลงเตะกันตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านโบโตซานี่อยู่อันดับที่ สิบหก นะครับแข่งไป สามสิบ นัดชนะ สาม เสมอ สิบสอง แพ้ สิบห้า แต้มมี ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไป สิบห้า นัดชนะ สอง เสมอ แปด แพ้ ห้า ค่า win rate อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโอเตลุนการาติเนี่ยอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด นะครับแข่งไป สามสิบ นัดชนะ หก เสมอ สิบหก แพ้ แปด แต้มมี สามสิบสี่ แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไป สิบห้า นัดนะครับชนะ สี่ เสมอ แปด แพ้ สาม ค่า win rate อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ใน ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโบโตซานี่เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับโดยเอาชนะโอเตลุนเนี่ยไปได้ สอง นัดเสมอกันไป สอง นัดแพ้ให้กับโอเตลุนไป หนึ่ง นัดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเป็นโอเตลุนนะครับเปิดบ้านเอาชนะโบโตซานี่ไปได้ สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโบโตซานี่นะครับทำเงินจากโอเตลุนได้ สอง นัดเสียไป สาม นัดจบเกมต่ำไป สี่ จบเกมเจ้าไป หนึ่ง นะครับมาดูที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเจ้าบ้านโบโตซานี่นะครับเอาชนะคู่แข่งไปถึง สี่ นัดและแพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยโบโตซานี่นะครับออกไปเยือนไลซิเนานะครับเอาชนะได้ สาม ประตูต่อหนึ่งส่วนแฮนดิแคปนะครับของโบโตซานี่นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ สอง นัดเสียไป หนึ่ง นัดเจ้าไป หนึ่ง นัดจบเกมสูงไป สอง จบเกมต่ำไป สอง มาดูที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนโอเตลุนกาลาตินะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ สาม นัดเสมอไป หนึ่ง นัดแพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยโอเตลุนนะครับออกไปเยือนมักเซารอกนะครับเอาชนะได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับของโอเตลุนเนี่ยทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสียไป สอง นัดจบเกมสูงไป หนึ่ง จบเกมเจ้าไป หนึ่ง นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เสมอราคา สอง เปิดมาให้เจ้าบ้านโบโตซานี่เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง ลูกราคา สอง เปิดมาให้ สอง สองจุดห้า นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านโบโตซานี่เนี่ยสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามานะครับแน่นอนว่าขุมกำลังอยู่กันครบคาดว่าแมตช์นี้นะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีเอนโซโรเปสนะครับดาวยิงอาร์เจนตินานะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้ฮวนคาโปนะครับ playmaker คู่ใจนะครับรับอาสาปั้นเกมลุกนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโอเตลุนเนี่ยสำหรับความพร้อมนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเช่นกันนะครับคาดว่านัดนี้นะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สี่ สาม สาม นะครับโดยมีเฟรดิกมาเซียลนะครับอาเนลลูเซวิตนะครับแล้วก็ลาวานนาตาซานะครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการพบกันของสองทีมที่อุ่นเครื่องเทพจัดๆเลยนะครับเพราะตบคู่แข่งมาเรียบนะครับอย่างไรก็ดีนะครับเจ้าถิ่นโบโตซานี่เนี่ยอาจจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับเรื่องการลงเตะในบ้านของตัวเองนะครับแถมความมั่นใจนะครับกำลังมาเต็มอีกด้วยนะครับเชื่อว่าประเดิมสนามต่อหน้าแฟนๆเนี่ยอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคะแนนการันตีนะครับจริงอยู่ที่การเผชิญหน้าของโอเตลุนเนี่ยซึ่งต้องยอมรับว่ามาตรฐานเนี่ยเป็นรองอยู่นิดๆนะครับจากผลงานในซีซั่นที่แล้วนะครับทว่าสถิติการพบกันเนี่ยเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดนะครับเนื่องจากทั้งคู่นะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับฉะนั้นนะครับบอลสามหน้าแบบนี้นะครับขอวัดใจนะครับไปที่เจ้าบ้านดีกว่านะครับกับเลทที่เปิดมาให้เลือกด้วยนะครับวันนี้ฟันธงนะครับวางไปที่โบโตซานี่นะครับเอาชนะได้ สองหนึ่ง จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างฮาก้าเปิดบ้านเจอกับอินเวดเทมเบเล่นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนห้าทุ่มนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านฮาก้าเนี่ยอยู่อันดับที่หกนะครับแข่งไปสิบสี่นัดชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สี่แต้มมียี่สิบสี่แต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไปเจ็ดนัดชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งค่า win rate อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอิมเวดเทมเบเล่นะครับอยู่อันดับที่สี่นะครับแข่งไปสิบห้านัดชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สามแต้มมียี่สิบหกแต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไปเจ็ดนัดนะครับชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับแพ้ชนะไปคนละหนึ่งนัดและเสมอกันไปถึงสามนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเป็นอินเวดเทมเบเล่นะครับเปิดบ้านเอาชนะฮาก้าได้ห้าประตูศูนย์ส่วนแฮนดิแคปนะครับในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับฮาก้าเนี่ยทำเงินจากอินเวดเทมเบเล่ได้สองนัดเสียไปสองนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านฮาก้านะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนมาริฮามนะครับเอาชนะมาริฮามได้ สามศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของฮาก้านะครับทำเงินจากคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสียไปสามนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ้าไปสองมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดทีมเยือนอิมเวดเดมเบเล่นะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยอิมเวดเดมเบเล่นะครับเปิดบ้านเอาชนะ เอช เจ เค เฮลซิงกิได้ สามศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของอิมเวดเทมเบเล่นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้นะครับเปิดมาให้ทีมเยือนอิมเวดเทมเบเล่นะครับเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สามจุดห้า สี่นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านฮาก้าเนี่ยสภาพความพร้อมนะครับยังขาดยูโฮคิโร่นะครับกองกลางที่ติดโทษแบนนะครับและโอกาสเนี่ยจะตกเป็นของตูเล่ซีล่านะครับที่จะลงทำหน้าที่แทนนะครับขนาดลิดเดียงตัวเจ็บเนี่ยไม่มีนะครับด้านการจัดทัพนะครับจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแดนกลางใช้เป็นเอวานจารอสนะครับแล้วก็มัสอิซาฟอยนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างโอลิเวอร์ไวท์นะครับลงบู๊ในเกมนี้นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอิมเวดเทมเบเล่นะครับสภาพความพร้อมวันนี้นะครับขาดฟิลิเป้อัชเปเกนนะครับที่เดี้ยงนะครับยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนกองกลางที่ติดโทษแบนเนี่ยมียูน่าเวเตลี่นะครับส่วนการจัดทัพนะครับจะใช้ระบบ สาม หนึ่ง สี่ สอง นะครับแดนกลางวางเป็นมัสซิมสโตปินนะครับกับอัลตอนโปโปวิชนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนสองหัวหอกแดนหน้าอย่างซาเตลี่ฮาลาล่านะครับแล้วก็ลูเป้ลินสกี้นะครับที่จะลงบูนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับกับเลทที่เปิดมาให้อินเวดเทมเบเล่เป็นต่อถึงลูกครึ่งเนี่ยแนะนำว่าอยู่ทางเจ้าบ้านฮาก้าดีกว่านะครับเพราะได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านนะครับและผลงานในบ้านของพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งนะครับแถมสถิติการเจอกันในบ้านของฮาก้าหกครั้งหลังสุดนะครับฮาก้าเนี่ยไม่แพ้อีกด้วยนะครับดังนั้นเกมวันนี้แนะนำนะครับอยู่รองที่เจ้าบ้านดีที่สุดนะครับวันนี้ฟันธงนะครับรองไปที่ฮาก้าเสมอกันที่ สองสอง จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกซาวิเดนออสเวนคานนะครับเป็นคู่ระหว่างฮัมมาบี้เปิดบ้านเจอกับโกเทนเบิร์กนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านฮัมมาบี้อยู่อันดับที่ห้านะครับแข่งไปสิบสามนัดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้ห้าแต้มมียี่สิบสองแต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไปหกนัดนะครับชนะห้าแพ้หนึ่งเข้า win rate อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างโกเทนเบิร์กอยู่อันดับที่สิบสามนะครับแข่งไปสิบสามนัดชนะสี่เสมอสองแพ้เจ็ดแต้มมีสิบสี่แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไปเจ็ดนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สี่ค่า win rate อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเจ้าบ้านฮัมมาบี้เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับโดยเอาชนะโกเทนเบิร์กได้สองนัดเสมอกันไปสองนัดนะครับและแพ้กับโกเทนเบิร์กไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยฮัมมาบี้นะครับเปิดบ้านแพ้กับโกเทนเบิร์กไปสามประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปที่ทั้งคู่เจอกันนะครับฮัมมาบี้นะครับทำเงินจากโกเทนเบิร์กได้สองนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านฮัมมาบี้นะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับฮัมมาบี้ออกไปเยือน จี เอ ไอ เอส นะครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปนะครับของฮัมมาบี้เนี่ยทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนโกเทนเบิร์กนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดแพ้ไปสามนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยโกเทนเบิร์กนะครับออกไปเยือนวานาโมแพ้วานาโมไป สองศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปของโกเทนเบิร์กนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านฮัมมาบี้เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านฮัมมาบี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับน่าจะยึดขุมกำลังหน้าเดิมลงสนามตามระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับพร้อมกับวางนาฮีเบซาร่านะครับใช้เป็นกลางรุกนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยใช้เป็นแดนิสกุลนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโกเทนบอกเนี่ยมีผู้เล่นเจ็บเยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นมัตเทอัสโยฮันสันอาเบอร์มูยอรี่นะครับอับบูลาเซซาอาลูนะครับแล้วก็สุไลมานอับดุลลาฮีนะครับก็คงไม่มีทางเลือกนะครับวันนี้นะครับจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามแน่นอนตามระบบ สี่ สาม สาม นะครับพร้อมกับวางโทมัสซานโตสนะครับกุสตาฟนอรินแล้วก็ออสการ์เพเตอร์สันนะครับลงประสานงานกันในแดนหน้านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับฮามาบี้เนี่ยผลงานแก่งเอาเรื่องนะครับหลังจากชนะสามจากสี่นัดหลังสุดนะครับกดไปแปดประตูเสียแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับอีกทั้งสถิติในบ้านดุดันนะครับเอาชนะห้าจากหกนัดที่ผ่านมานะครับและแพ้แค่ครั้งเดียวตลอดสิบแมตช์ล่าสุดนะครับส่วนโกเทนเบิร์กเนี่ยช่วงหลังฟอร์มแผ่วนะแพ้ไปถึงสองนะครับ เสียถึงเจ็ดลูกยิงได้แค่สองเท่านั้นนะครับซ้ำร้ายเนี่ยแพ้นอกบ้านสามในสี่นัดหลังสุดนะครับผ่านคู่แข่งนะครับในสถานะต่ำกว่าในตารางทั้งหมดนะครับนอกจากนั้นนะครับทีมเยือนเนี่ยเข้าวินจากสังเวียนแห่งนี้นะครับแค่ครั้งเดียวตลอดสี่นัดหลังสุดนะครับซึ่งว่ากันตามภาพรวมนะครับเจ้าถิ่นข่มเยอะนะครับวันนี้นะครับฟันธงให้ฮัมมาบี้นะครับชนะที่ สองหนึ่ง จัดไป คู่ต่อไปนะครับฮามสตัดเปิดบ้านเจอกับ เอ ไอ เค โซนานะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านฮามสตัดอยู่อันดับที่เก้านะครับแข่งไปสิบสามนัดชนะหกแพ้เจ็ดแต้มมีสิบแปดแต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไปหกนัดชนะสี่แพ้สองค่า win rate อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือน เอ ไอ เค โซนานะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับแข่งไปสิบสามนัดชนะห้าเสมอสองแพ้หกแต้มมีสิบเจ็ดแต้มนะครับส่วนเกมเยือนเนี่ยแข่งไปหกนัดนะครับไม่ชนะใครเลยเสมอสองแพ้สี่ค่า win rate อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับแพ้ชนะไปคนละสองนัดและเสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับฮามสตัดเจ้าบ้านเนี่ยทำเงินจาก เอ ไอ เค โซนาได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านฮามสตัดนะครับเอาชนะคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยฮามสตัดนะครับออกไปเยือนมันโม่แพ้กับมันโม่ไปห้าประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสองนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือน เอ ไอ เค โซนานะครับเอาชนะคู่แข่งได้หนึ่งนัดแพ้ไปสี่นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับคราวมาไป สองหนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสามนะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ เอ ไอ เค โซนาเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า ขีดหนึ่งนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า ขีดสาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านฮามสตาร์ดเนี่ยจะไม่มีกิลลี่เอชโยสันนะครับกองกลางแล้วก็นาฮิมโมฮัมเหม็ดนะครับกองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บนะครับและวันนี้นะครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับตำแหน่งกองหน้าคู่เนี่ยใช้เป็นบีนีอิกาสันนะครับกับแบรทอกอสนะครับที่จะรับบทแทนโมฮัมเหม็ดนะครับในแดนกลางส่วนตัวหลักอย่างอามีนอับมาลีเนี่ยแล้วก็โยนาธานสเวลเบิร์กนะครับพร้อมลงทำเกมเช่นกันนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือน เอ ไอ เค โซนานะครับจะไม่มีอเล็กซานดราเฟซารีนะครับแล้วก็โอมาฟาราสนะครับกองหน้านะครับแล้วก็อาคิมฮามิอารีนะครับกองกลางที่เจ็บนะครับขณะที่มาตินเอลิงเซนเนี่ยแล้วก็อาตอนซาเลทอสนะครับกองกลางเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตทั้งหมดเลยนะครับวันนี้จะใช้ระบบ สาม สี่ สาม นะครับสามประสานกองหน้าใช้เป็นจอห์นกูสเตตินะครับแล้วก็ยอนิสพิสตาร์นะครับและจะมีเบอร์ซานเซรีน่านะครับเป็นตัวทีเด็ดในแดนหน้านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับฮามสตัดเนี่ยนัดล่าสุดนะครับพ่ายมันโม่ทีมจ่าฝูงนะครับไปตามสภาพเลยนะครับในลีกเนี่ยสี่นัดหลังนะแพ้ไปถึงสามและชนะแค่สองในเจ็ดนัดหลังนะครับอย่างไรก็ตามนะครับที่น่าสนใจคือในบ้านสี่เกมหลังเนี่ยชนะถึงสามนัดนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือน เอ ไอ เค โซนานะครับแพ้ห้าจากหกเกมหลังในลีกนะครับขณะที่ฟอร์มเกมเยือนเนี่ยแพ้สี่นัดติดนะครับเกมเยือนของ เอ ไอ เค โซนาเนี่ยดูไม่มีสภาพนะครับน่าจะยากที่จะบุกมาเอาชนะเจ้าบ้านได้นะครับวันนี้ฟันธงนะครับวางไปที่ฮามสตัดเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง จัดไป